สวัสดีครับ วันนี้พามาชมหน้างานนะครับ เป็นโรงไฟประดับในงานเลี้ยงบริษัทนะครับ อยู่ที่เขตอุตสาหกรรมสุรานารีนะครับ อันนี้เป็นโรงงานบริษัท เอส เตโมโคราชนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารับใช้นะครับ ลงไฟหมุนนะครับ ไฟต้นนะครับจำนวน 2 ต้นแล้วก็จะเป็นไฟทาง ในบริเวณงานนะครับ ไฟหลักเป็นไฟหลักไฟทางนะครับ อยู่ด้านในแล้วก็ บริเวณที่จอดรถครับเป็นสนาม บริเวณรอบๆนะครับ ฝั่งนี้ลานจอดรถนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเตรียมนะครับ ปล่อย อันนี้เราเซตระบบกันเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ติดเป็นไฟพัด1ต้นนะครับ อยู่ตรงนี้ รอตอนเย็น ก็ค่อยปล่อยแสงสว่างกัน ครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นไฟรูปกรวยนะครับ รูปแบดมินตันครับ สวยๆกันเลย ตรงนี้นะครับ บรรยากาศของงานรอบๆงานนะครับ อันนี้ไฟเขาจะให้เอาไว้ข้างนอกนะครับ ส่วนในงานก็จะเป็นไฟหลักไฟทางที่อยู่ นะครับ ในเขตโคราชนะครับ มีงานมีการเรียกใช้กันได้เลย ไฟประดับโคราชนะครับ โทร 0869959229 นะครับ พรไฟประดับโคราช ยินดีให้บริการนะครับรับสาย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานเลี้ยงสังสรรค์งานบุญงานบวชงานแต่งงานนะครับ เรียกใช้กันได้เลย วันนี้เรามาบริการ กันนะครับ เล็กๆ ใหญ่ๆเราก็รับได้นะครับ รับหมดเลย ยินดีให้บริการนะครับ เสาด้านหน้าก็จะเป็นไฟหลักนะครับ ทางเข้างาน ด้านข้างนะครับ ข้างในก็จะเป็นลานกินเลี้ยงนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ โทรปรึกษากันก่อนได้นะครับ ราคาเป็นกันเอง โทร 0869959229 เดี๋ยวช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ ที่เปิด ที่ลองแสงแล้วเราจะ เปิดให้ชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็ เปิด แต่ยังไม่เห็นความยังไม่มืดนะครับ ก็เห็นแสงอยู่บ้างนิดหน่อย เป็นการเทสเริ่มต้นนะครับ ใกล้ๆ เดี๋ยวช่วงค่ำจะมารีวิวกันให้ดูอีกครั้งนะครับยังไงก็ฝากนะครับ มีงานมีการเรียกใช้กันได้เลยพรไฟประดับโคราช ทุกๆอำเภอนะครับ จังหวัดใกล้เคียงยินดีนะครับ บริการครบวงจรพร้อมทั้งเครื่องปั่นไฟนะครับ โทร 0869959229 ฝากไว้ด้วยนะครับ